ออกมาแล้วครับคามือเลยครับนะครับ เมื่อกี้มันหลุด มาเลยครับมาแล้วดีไม่ครับไม่ตกน้ำ
ยังไม่ทันวางเลยเหรอ
กอให้พยายามตั้งคันไว้ครับไม่ตั้งเฉียงๆก็ได้ครับ ออกเฉียงๆให้มันพยายามให้มันอย่าให้มันนอนถ้านอนมาก โอกาสที่ปลามันจะวิ่งมันมาก ก็เหมือนถ้าเราตั้งขึ้นใช่ไหมครับ ตั้งขึ้นขนานกับตัวเรามันปลา มันก็จะเซตเบรกไปในตัว
อ๋อ
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันให้ตัวอยู่แล้ว ดิ่งไว้ไม่โดดไว้ ฮะมันไม่โดดอ่ะ ปลาอะไรวะเนี่ย
ได้ปวดแขนสมใจเลยจ้า
ฮะ จะย้อนแสงซะหน่อยนะครับเมียเขาบอกว่าดูมุมมืด แลดูถ้าผมว่าไม่มีหลักนี่สงสัยจะ ฮะไม่อยู่ฝั่งนี้ไม่มัน ฮะออกมานี่ออกมานี่นักรบอย่าไป ติดเสา <laughs> ดูเฮียเขาจะลงน้ำ
ทิ้งเสาไว้ทิ้งเสาไว้ทิ้งเสาไว้
<laughs> พยายามตั้งคันไว้ครับ พยายามเชิดคันไว้ครับ งัดเชิดคันไว้ครับ นะครับ
โอ้โห
เฮียตะขอให้ผมหน่อยตะขอผมยิบเองผมยิบเอง
วันนี้มือใหม่เอาลงไว้ มือใหม่เอาโอ้ตายแล้วเล่นอย่างนี้
ยังไม่เห็นตัว
ไม่เห็นอะไรเลย
มันว่ายตามว่ายตามไม่โดดด้วยอินทรีย์วะ มันไม่โดดอ่ะ ครับ
ไม่สวนด้วยนะ
เฮียดึงหน้ารอกช่วยให้นะมันอันนี้ปะ
สู้อยู่เมื่อกี้
สู้อยู่ปะโอเค
ครับ
มันเข้ามาอยู่หรอก ครับให้มันดึงออกได้ ไม่โดดด้วย เฮ้ยมันมาดิ่ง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 มาเงี้ย ฮะ
ไอ้เล้งไอ้เล้งไอ้เล้งหรือเปล่า
ความรู้สึก
เมื่อกี้มันดึงอยู่มันสู้อยู่
มันโดดไหมมันโดดไหมไม่โดดไหมไม่โดดมันดิ่งไงอ่ะขวดตูดตั้งเลยเหมือนอินทรีตัวแรกเลยน่ะ
นี่
ไอ้เล้งอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ถ้าไอเล้งโดดแล้วนะผมว่า
ใช่ใช่
ฮะ
ใช่ตัวเอเล้งตัวนั้นโดด
ถ้าไอเล้งมันกินมันจะโดดอันนี้มันดิ่งอย่างเดียวเลย เป็นไงเนี่ยความรู้สึก
ปวดแขนแล้วครับ ได้ปวดแขนสมใจแล้วจ้ะ
อุ้ย อะไรฝั่งนี้โอ้ยโอ้ยตกใจหลอนไปหมดแล้วนี่ หลอนไปหมดแล้วเดี๋ยวผมเอาเนี่ย ถ้ามันข้ามมาใช่ไหมครับดูสังเกตแล้วนะตัดสินใจเองนะถ้ามันเลยหัวเรือใช่ไหมเฮียก็ต้องอ้อมไปหัวเรือฝั่งนู้นนะ
ครับผม
เดี๋ยวดราม่ามาว่าตากล้องนี่มึงเป็นทำไมมึงไม่ผ่านเราคือเขา
อยากให้เป็นอยากให้เป็น
อยากให้เป็นนะครับ
ใช่
วิธีเอาปลานะครับ ผมก็อยากจะถ่ายทอดนะครับเรื่องราวความสนุกสนานที่เอาปลาแต่ละตัวมันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะ โอ้ยดิ่งไว้มันดิ่งไว้ ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ ตั้งคันไว้ ครับมันจะเซตเบรกไปในตัว ถ้าเรานอนคันเดี๋ยวมันสวนมันก็จะ
ขนาดรอบเลยเนี่ยโอ้โหรอบไม่ดีเหรอนะ
นะครับนี่นะครับขวดเรามาแล้วนะครับขวดเราไม่ได้ทิ้งขวดลงขยะเอ้ยเป็นทะเล เป็นขยะทะเลนะครับ เนี่ยเอามาให้มีให้เหลี่ยมผมได้นะถ้าเกิดว่าปลามันดิ่งท้องเรือเหมือนเดิมนะครับ เอา เดี๋ยว พี่ปลามันไม่นี่ด้วย
ปลาอะไรมันไม่นิ่งยังอ่ะ
กอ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 เร็ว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 
อะไรอ่ะมันไม่นิ่งยังอ่ะ
เร็ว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  พี่ไปทางนู้นอ้อมไปฝั่งนู้นอ้อมไปฝั่งนู้นเดี๋ยวมันจะเข้าท้องเรืออ้อมปาดหัวเรือไป ปาดมาอย่างนี้ปาดมาอย่างนี้
สีป่ะ
น่าจะใช่มั้งมันไม่ขึ้นอินทรีนี่หว่านู่นน่ะ ขาวๆน่ะอินทรีอ่ะ
สีใช่ไหม
ใช่ ว้าวไม่โดดอ่ะแจ๋วนี่ถ้าปลาแถเราต้องอ้อมหัวเรือมาครับอย่าไปนี่มัน เฮียเอาคันนี้เฮียออก อุ้ย ขอโทษที่มาใจเย็นใจเย็นโอ้ยปลาสากสากใหญ่
สากใจสากใจ
สากดำ
ไอ้สาก
โอ
โอ้โห้ ไอ้สากตัวขนาดนี้ตายแล้ว
ย โอ้ย
โอ้ ย
โอ้ยสองขอเต็มปากเฮียระวัง เฮียเปิดหน้าลอก เปิดนู่นเลยเปิดนู่นเลยเปิดหน้าลอกใหญ่นู่นนะ
โอ้ยสากใหญ่ฟึ้งเลย
เปิดหน้าลอกนู่นเลยครับแล้วก็เบี่ยงคันหนีไปเลย ใช่มันพันช่างมัน ที่สนใจคือปลานี่ ไอ้คันเบ็ดนั้นมันหงิกมันหงิกปล่อยไว้ เฮียพาดปล่อยไว้นู่นเลย เอาถือเขาจะได้เห็นคันลอกใหม่เรา ปล่อยเฮียเขาถอยคันมาเอ้ยอย่า มันสะบัดปากไป ครับพยายามยังไงก็ได้เอา โอ้ตัวใหญ่ด้วยเว้ย ฮู้ ฮู้
ตาย
กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วย
ตายกดไลค์กดแชร์กด
หุย
subscribe ใบมะกรูดมะนาวครับ
เฮียมามึงอยากให้กูไลค์ยังไงกูถือคันอยู่ ไม่เป็นไรหรอกครับแย่เฮียเขาแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งโอ้โหดูนี่เนี่ยตัวสอง
โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลย
ของเราโอ้โหเอายอมตัวนี้
เขานำไว้ในอะนะ
ยอมวันนี้ยอม
เฮีย ระวังระวังระวังไอ้สากฟันคมนะ มันสะบัดหัวทีเดียวนะไปอยู่นี่เลยนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วันนี้โอ้โหไม่แล้วครับไอ้สากไซส์5
อันตราย
โลเนี่ย
ปกตินะครับการเอาปลาขึ้นมาเขาจะตีหัว แต่ทีนี้ เราอยากถ่ายทอดเรื่องเราที่ว่าเรามาเอาปลาเราไม่สามารถตีหัวได้ นะครับ
ไป
เราไม่สามารถ
เท
ยอด
ตีหัวได้เพราะว่า โลกสวย
ลูกเสือ
โลกสวยเยอะ นะครับก็คืออยากจะถ่ายทอดเรื่องราวการเอาปลาแต่ละตัวมันไม่ใช่ ง่าย นะครับ บางตัวก็ยากบางตัวก็ง่ายนะครับ
เพิ่งลงไปเมื่อกี้เนี่ยปล่อย
โอ้สวนใส่
ไปเลย
สุดยอด ข้างหลังน้อยใจแล้วโอ้โหตัวเท่าขาเลยมั้งเนี่ย
ตกปลาเล็กนะ
สุดยอดเป็นไงครับความรู้สึก
ตาย
สุดยอดครับสุดยอดดีใจครั้งแรก
ตัวที่สามแล้วนะคนเดียว
เยี่ยม 3 ตัวคนเดียว
โอเคครับผมนะปลด ครีมเราอยู่ข้าง สองคอนะครับโอ้ยฟันเนี่ยยิ่งกว่า
ว้าทีหลังไม่ชวนมาแล้วไงอย่างเงี้ย
เชี่ยวหมาอีกอะ สะบัดทีเดียวขาดเลยนะ ถ้าครีมใหญ่มันจะดีนะเนี่ยนะ นี่แหละครับเขาบอกว่าการใช้งานแต่ละอย่างถามโอ้ย
สาย
โอ้ย
5 โลถ่ายหน่อย
อะไรครับข้างหลังโวยวายอะไรครับ
ถ่ายรูปลงสลิป
<laughs> ไป ครับโอ้โหสุดยอดเอาหัวลงเฮียหัวลง หัวลงหัวไป เบี่ยงครับ ระวังระวัง
โอ้ใหญ่ไหม
ไซส์ 5 โลอยู่เนี่ย
ได้มั้ง
มาก
ใหญ่พอซีใหญ่กว่าซีมั้งเนี่ย
ใหญ่กว่าอีซี
โอ้ย
ไซส์ 5 โล
อะไรก็ช่างลงในถังแล้ว รอด นะตราบใดที่ยังอยู่บนเรือไอ ยังไม่ลงในห้องเย็นน่ะยังไม่ใช่ของเรานะ
ทริปหน้าไม่ชวนมานะเล่นคนเดียวเนี่ย
ไอ้ เป็นยังไงบ้างเนี่ย
น้อยใจเลย
จะตามทันไหมเนี่ย
ไม่ทันแน่
นะ
เล่นปลากับข้าวก็ได้เรา
จะตามทันไหม
แต่เล่นปลากับข้าว
มากับดวง
ดีใจแล้ว
ครับมา
มา
เกี่ยวไปใหม่ โอเค ถ้าไอเนี่ยครับเราเกี่ยวแค่ว่าให้ มันทะลุแค่คีบข้างบนไหมถ้าลงลึกปลาเรามันจะหมดแรงดูไฟมันไฟมันไฟมันไฟออกไปข้างนึง โอเค ครับกะพอดี แทงเยื้องๆครับแทงเข้าง่ายๆนั่นแหละครับไป โอเค ไป มือเริ่มจะสั่นแล้วตัวที่3เนี่ย
ตอนนี้ได้กินยาคลายเส้นแน่นอน ปวดแขนเลยปวดแขนสมใจแล้วจ้าได้ปวดแขนสมใจแล้ว
ไปแล้วนะครับ ไป ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ นี่แหละที่ผมบอกว่าระวังมันจะสวนคามือในสไตล์แบบเมื่อกี้นั่นแหละครับ
นี่วางยังไม่เสร็จเลย
วางยังไม่เสร็จเลยมันสวน ครับเราไม่รู้เนี่ยมันจะกินเราตอนไหน ซัดคามือดีไม่ทันได้เสียบไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
กำลังจะเสียบ
ไม่เป็นไร ขึ้นมาบนเรือแล้ว เนี่ยสปินมันชอบเป็นแบบเนี้ยมันชอบหงิก ข้อเสียมันชอบหงิกมันไม่เหมือนเบส นี่ครับ
มันจะเปลี่ยนแนวใหม่แล้ว
เดี๋ยวตอนไม่เหลือเวลาเราตอนวิ่งไง นะครับ ติดตามตัวต่อไปครับนะจะได้ปั่นอีกไหม3ตัวเข้าไปแล้วคนเดียว
ได้
<laughs> ติดตามกันยาวๆครับผม
เรื่อย
<laughs> แจ๋ว